สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับ ผมตื่นมา หิวมากเลยครับ ผมก็ คิดว่าในตู้เย็นอาจจะมีครัวซองอยู่ก็ได้ครับพอไปดูมันก็มีจริงๆครับ แล้วผมก็คิดไอเดียดีๆออกครับ ผมก็จะมาทำแซนด์วิชครัวซองนั่นเองนะครับ วัตถุดิบก็จะมีครัวซองนะครับ หรือเรียกว่าครัวซองแซนด์วิชนะครับ มีชีสกับเนย ไข่ไก่ และแยมสตรอเบอรี่นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่เนยลงไปนะครับ แล้วก็คนเลย แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่ครัวซองลงไปครับ จากนั้นก็ใส่ไข่นะครับ เทไปตรงไหนเลยก็ได้นะครับ จากนั้นก็รอให้ไข่สุกนะครับ
รอให้ไข่สุกนะครับ ถ้าเกิดว่าไข่สุกแล้วนะครับ ให้กลับด้านนะครับ กลับด้านกันเลยนะครับ นี่ครับ
แล้วขั้นตอนนี้ก็รอจนไข่สุกเหมือนกันนะคะแล้วหลังจากนั้นทำไงต่อลูกพอไข่สุกแล้ว
ครับ เราก็จะใส่พวกชีสพวกแยมนะครับ จากนั้นพอใส่เสร็จแล้วก็จับแล้วก็ปิดเลยครับ
มาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ก็คือ การใส่ของตกแต่งนะครับ เราจะใส่แยมนะครับ ทาให้มันทั่วๆนะครับ
เอาเพิ่มไหมลูกหรือพอแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
อืม อืม
จากนั้นก็เราก็ใส่ชีสนะครับ นี่ครับ
อืม แล้วกลับ
จากนั้นก็พับเลยครับ
อืม
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ถ้าอยากให้มันสวยนะ คือตักไข่ตรงนี้แล้วมาใส่ข้างในได้นะครับ
อืมอืม ก็ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ค่ะ
ครับ
อื นะครับ อืม อย่าง อืมคราวนี้โอเค
พับเลยครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ
อื ม
น่ากินมากเลยครับ
เรียบร้อยค่ะ
นี่คือขั้นตอนที่ผมรอคอยนะครับ ก็คือ กินเลยนั่นเองนะครับ
ชิมดูซิลูกว่ามันอร่อยไหม
ต้องอร่อยแน่นอน ไปโอ้ย
ว้าว
อร่อยมากเลยครับ
อืม
สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมทำตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ